กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับผมตอนนี้ก็ระบบปิดอัปเดตอยู่นะครับปิดปรับปรุงปิดอัปเดตอยู่นะครับน่าจะเปิดประมาณน่าจะทุ่ม2ทุ่มนะครับค่ำๆเย็นๆนู่นแหละนะครับผมแต่คลิปนี้พี่จะมาอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับในการอัปเดตครั้งนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เข้าใจว่าอะไรเข้ามาใหม่บ้างรับของฟรีอะไรบ้างนั่นเองนะครับถ้าดูไม่จบเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับย้ำว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอานะครับเดี๋ยวจะไม่รู้ว่ารับอันไหนกิจกรรมอันนี้เล่นอะไรนะครับไม่รู้ว่าอะไรอันไหนเข้ามาบ้างนะครับคลิปนี้พี่มีแจกเพชรเหมือนเดิมนะครับผมกติกาง่ายกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์อยู่ดีเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็ก BreeS Channel กันด้วยนะครับถ้าลืมไม่ได้นั่นเองนะครับต้องใส่ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนั่นเองนะครับมา โอเคนะครับผมก็พี่มีเว็บหาเพชรมาแนะนำนะครับมาเดี๋ยวพี่ไป พาไปดูเลยนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นเว็บเติมฟรี .com นะครับก็มีอยู่เกมหนึ่งนะครับผมมีอยู่เกมหนึ่งนะครับผมลุ้นรับเพชร Free Fire นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยตอนนี้พี่มีเครดิตอยู่500นะครับผมก็สุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับมาดูกันว่าครั้งแรกเฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นวะทีแรกก็โดนเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนที่พี่สุ่มครั้งก่อนอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหครั้งถัดมา โดนเลยนะครับผมนี่นะครับกำไรพี่โอ้โหจาก500 7K เอาว่า เฮ้ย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  นึกว่าจะได้ครั้งที่2ไม่ได้ อีกสักทีตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะครับผมพี่โดนแบบเนี่ยเหมือนจะล็อกแต่ไม่ได้ล็อกนะครับผมโดนแบบรางวัลใหญ่ สุ่มทีแรกก็ได้เลยแบบนี้โอ้โหหลายทีแล้วนะครับหลายทีแล้วนะครับผม พี่แนะนำสุ่มค่ำๆนะครับโอ้โหมาโคตรบ่อยอะรางวัลใหญ่อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคพอละพี่พอละนะครับพี่ถือว่าได้รางวัลใหญ่โคตรฟุกเลยนะครับโอ้โหโคตรฟุกอะนะครับจากนั้นให้เราเนี่ยเข้ามาที่นะครับผม ถอนนะครับถอนเป็นเงิน wallet ออกมาเลยนะครับนี่ก็จะถอนจากเครดิตเนี่ยนะครับเป็นเงินเข้า wallet เราเลยนะครับนี่เลยนะครับก็1เครดิตเท่ากับ1บาทเลยนะครับก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์ wallet นั่นเองนะครับผมโอเคเนาะเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับผม เรามาดูนะครับผมในส่วนอัปเดตใหม่นะครับนี่เรามาดูกันเลยนะครับผมก็คือ GM ได้โพสต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับปิดปรับปรุงนะครับวันที่4กุมภาพันธ์นะครับเวลา5โมงเช้าถึง5ทุ่มนะครับแต่พี่ว่าไม่น่าถึง5ทุ่มหรอกน่าจะช่วง เย็นๆค่ำๆนั่นเองนะครับผมนะครับผมก็อันนี้เจมได้โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันที่3แล้วนะครับมาโอเคนะครับเรามาดูกันในส่วนการอัปเดตว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับผมอันนี้ในส่วนแรกนะครับในส่วนแรกอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะตามหลังมาหรือเปล่าหรือว่าอัปเดตใหญ่นะครับอันนี้เป็นในส่วนยานพาหนะนะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับอันนี้พี่นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาในการอัปเดตครั้งนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็รอชมนะครับรอชมในส่วนอัปเดตเสร็จนะครับว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับนี่จะเป็นรถอยู่นะครับนี่รถตัวนี้เลยนะครับยานพาหนะแล้วก็มีมังกรแดงด้วยโอ้โหไม่ใช่มังกรดิเป็นงูดินะครับเป็นงูเลยนะครับโคตรเท่นะครับโคตรเท่พี่บอกเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับไอ้ล็อบบี้โอ้โหที่ Free Fire Advance อัปเดตไปนะครับเป็นล็อบบี้เดียวกันเลยนะครับมีสังเวียนตรงกลางนะครับเป็นเหมือนสนามมวยอ่ะ <laughs> โคตรเท่แต่สีสันนี่ได้เลยนะครับสีสันเหมือนในผับในบาร์เลยนะครับโคตรสุดนะครับพี่บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับนี่ก็จะมีโทเค็นตรงนี้นะครับโทเค็นอัปเกรดปืนนะครับผม แต่เร็วๆนี้พี่ว่ามี skin ปืนให้อัปเกรดมาแน่นอนนะครับมาแน่นอน 100% นะเพราะว่าในส่วนโทเค็นตรงนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็มี skin ปืนมาแน่นอนนะครับรอชมได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภาพรวมนะภาพรวมในส่วนการอัปเดตนะครับ ก็มี ชุดในส่วนสีขั้นสูงนะครับมีชุด ในส่วนช่วงวันวาเลนไทน์นะครับแล้วก็มีชุดมี airboard โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยมีอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยของฟรีด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็นี่อันนี้ในส่วนเฉลิมฉลองนะครับเกม Free Fire นะครับก็คือแจกของฟรีนะครับผมแจกของฟรีเลยนะครับเพียงล็อกอินเข้าเกมในวันที่4นะครับถึงวันที่8เพื่อรับไอเทมฟรีนะครับนี่ตัวนี้เลยฟรีๆเลยนะครับแท็กเพื่อนพร้อม UID นะครับทั้งคู่เพื่อรับของรางวัลพิเศษนะครับจำนวน20รางวัลเลยนะครับเป็นคูปอง Diamond Royale 3ใบเลยนะครับผมกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่30มกราคมนะครับถึง2กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมนะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับการล็อกอินนั่นเองนะครับอย่าพลาดนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนนะครับผม โหมดทั่วไปเท่านั้นนะครับระบบชุบชีวิตนั่นเองนะครับนี่นะครับวิธีที่1นะครับชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมเก็บโทเค็นในแผนที่นะครับเพื่อ นำไปซื้อนะครับบัตรชุบชีวิตในตู้สุ่มอัตโนมัตินั่นเองนะครับวิธีที่2นะครับก็คือชุบชีวิตทีมนั่นเองนะครับยึดพื้นที่นะครับจุดชุบชีวิตนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนที่เข้ามาในอัปเดตครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมรอได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมในส่วนการอัปเกรดปืนนะครับแล้วก็ในส่วน skin ปืนที่ nerf ลงนะครับเรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับผมปืนที่อัพขึ้นเนี่ยก็จะมีกอซ่านะครับ BUMP มีลูกซอง M1014 นะครับแล้วก็ M249 นั่นเองนะครับผมรายละเอียดเนี่ยก็อ่านตามนี้เลยนะครับผมในส่วนที่อัปเกรดขึ้นนะครับผมนี่ตัวหนังสือสีเหลืองนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ไม่อ่านเนาะเดี๋ยวมันยาวนะครับแล้วก็ ในส่วน skin ปืนที่ nerf ลงนะครับก็จะมี SVD นะครับผม SVD แล้วก็ ปาราเฟลนะครับผมแล้วก็เวกเตอร์นะครับผมเวกเตอร์แล้วก็มีลูกซองควงนะครับผมแล้วก็ วูดพิกเตอร์นะครับวูดพิกเกอร์นะครับผมนี่เลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วน skin ปืน5 skin ปืนนะครับที่ nerf ลงนั่นเองนะครับหรือว่าลดนะครับผม damage หรือว่าความสามารถลงนั่นเองนะครับผมสำหรับ9 skin ปืนนะครับที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับในส่วนต่อไปนะที่พลาดไม่ได้นะครับเปลี่ยนเพื่อนนะครับเป็นคนรู้ใจนั่นเองนะครับก็จะเป็นโหมดแต่งงานนั่นเองนะครับ GM ได้พูดไว้ในไลฟ์สดแล้วนะครับผมว่านะครับก็จะมีโหมดแต่งงานเข้ามานะครับแล้วก็มีแจกฟรีด้วยนะครับสำหรับแหวนนะครับแหวนไว้แต่งงานสาวๆนะครับผมใครที่หาคู่อยู่รีบหาคู่ก่อนเปิดอัปเดตได้เลยนะครับก่อนเซิร์ฟเปิดได้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้มาแน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็มีของฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน แหวนให้ซื้อด้วยนะครับราคา 99 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนที่พลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในส่วนอัปเดตโซนฟรีสไตล์ใหม่นะครับผมนี่นะครับมีโซนการแข่งขันนะครับมีโซนชิงช้าสวรรค์นะครับมีลูกเต๋ายักษ์กับ ค้อนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับนี่นะครับค้อนตัวนี้เนี่ยเวลาไปตีหัวศัตรูเนี่ยเวลาไปตีหัวเพื่อนเนี่ยหัวจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับใน เซิร์ฟนะครับ Advance นั่นเองนะครับนี่นะครับโคตรเท่พี่บอกเลยโคตรสวยนะครับสำหรับโซนฟรีสไตล์นะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามา ในวันนี้นะครับผมรอได้เลยนะครับผมสำหรับโซนฟรีสไตล์เนาะ นะครับผมใครที่ยังอยากเล่นก็รอได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ในการต่อสู้นะครับผมตามมาพวกนั่นเองนะครับก็คืออันแรกก็คือคำสั่งเสียงนั่นเองนะครับนี่นะครับก็จะมีในส่วนพูดเป็นเสียงได้นะครับหรือพิมพ์นี่แหละนะครับผมนะเพื่อจะรวมกลุ่มนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนสแกนศัตรูที่อยู่ใกล้นะครับก็จะเป็นโดรนนะครับผมเรานะครับผมกดโดรนได้นะครับกดปล่อยประมาณ 3-4 วินี่แหละนะครับพี่ลองเล่นแล้วนะครับผมก็คือเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ยนะครับโดรนก็จะปล่อยไปทางนั้นนะครับเพื่อเราจะได้เห็นศัตรูที่อยู่ข้างหน้าได้นั่นเองนะครับสำหรับการปล่อยโดรนนะครับก็จะมีเก็บในส่วน map ต่างๆ ได้เลยนะครับผมเนาะเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับหมดละนะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกอันนึงในส่วนอัปเดตนะครับ Free Fire Advance ทางเพจเขาโพสต์ไว้นะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับมา นี่นะครับแล้วก็ของฟรีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้นั่นเองนะครับนะครับจากเพจ Free Fire Creator Thailand เลยนะครับผมก็ GM ได้โพสต์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะครบแล้วนะครับ 200,000 ไลค์นะครับแจก Diamond Royale 200,000 ใบเลยนะครับผมชวนเพื่อนมากดไลค์รอโค้ดรางวัลได้ที่หน้าเพจเลยนะครับก็คือ GM นะครับจะแจกโค้ด ตั๋ว Diamond Royale นะครับจำนวน 200,000 โค้ด 200,000 ใบกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวพี่ไปดูหน้าเพจก่อนนะครับก็คือต้องครบ 200,000 ไลค์นั่นเองนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามนะครับผม 200,000 แล้วนะครับแต่ว่าคนกดไลค์เนี่ย 97,566 คนนะครับขาดแค่ 3,000 เท่านั้นเองนะครับอย่าลืมมากดไลค์ช่วยกันด้วยนะครับผมถ้าครบแล้วนะครับผม GM จะแจกนะครับผม จำนวน 200,000 โค้ดเลยนะครับจำนวน 200,000 โค้ดเลยทีเดียวนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับทาง เพจ Free Fire Creator Thailand นั่นเองนะครับมาดูกันด้วยนะครับผม นี่นะครับส่วนรายละเอียดนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนื้อหาพิเศษใหม่นะครับมาถึง Free Fire Max นะครับนี่พิเศษใหม่จะเป็นอะไรเดี๋ยวพี่จะมาสอนเข้า Free Fire Max นะครับผมแล้วก็ติดตามช่องพี่ไว้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมการอัปเดตนะครับการเดินนะครับแล้วก็ล็อบบี้ใหม่นะครับและชั้นวางอาวุธแบบกำหนดเองนั่นเองนะครับ คร่าวๆ3อย่างแรกนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนวิดีโอเข้าสู่ระบบใหม่นะครับแล้วก็วิดีโอใหม่จากล็อบบี้นะครับเอฟเฟกใหม่นะครับเอฟเฟกอาวุธใหม่ด้วยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในการเพิ่มนะครับประสิทธิภาพนะครับร่มชูชีพนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปก็คือการปรับปรุงเอฟเฟกเสียงเอฟเฟกเสียงนั่นเองนะครับแล้วก็เสียงกระโดดร่มนะครับที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ อะไรอีกล่ะนะครับผมมีการปรับปรุงภาพนะครับแล้วก็อัปเดตรูปภาพในการฝึกนะครับผมฝึกอบรมนั่นเองนะครับแล้วก็สื่อรุ่นใหม่นะครับแล้วก็การออกแบบโมโต้นะครับผมโมโตใหม่นะครับแล้วก็ skin โมโตใหม่นั่นเองนะครับนี่นะครับผมแล้วก็ในส่วนโอ้โหเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับมาอ่านได้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับก็คือหัวข้อใหญ่ๆก็คือเขาจะมีจุดตรงนี้นะครับข้างหน้าไว้นะครับนี่เห็นไหมนะครับโอ้เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมนะครับแล้วก็มีอัปเดตปฏิบัติการนะครับผมงูเห่านะครับ ที่พี่เอารูปให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่เลยนี่ครับอันนี้แหละช็อตเด็ดเลยนะครับผมแล้วก็ร้านค้าพิเศษนะครับร้านค้าที่อุทิศให้นะครับนี่ตรงนี้โอ้โหเยอะจริงๆสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับดูดินะครับดูนะครับเยอะแยะจริงๆนะครับอ่านไม่หมดจริงๆนะครับเยอะจริงๆนะครับผมสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมโคตรเท่นะครับผมเนาะพี่บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรแจ่มโคตรเอานะครับใครที่รอเซิร์ฟเปิดอยู่นะครับผมมาดูคลิปพี่ได้เลยนะพี่จะอัปเดตให้ฟังนะครับผมก็จะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดเดี๋ยวพี่จะมาทำรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะไม่แน่อาจจะไปรีวิวโซนฟรีสไตล์ก็ได้นะครับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ก่อนเซิร์ฟเปิดนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับผมใครที่กำลังหาเว็บเติมเพชรดีๆคุ้มๆที่สุดในประเทศไทยอย่าลืมนะครับ เพจนี้เลยนะครับเพจ Bit Shop รับเติมเพชร Free Fire นะครับปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับ เว็บนะครับหาเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่พี่สุ่มให้ดูนะครับออกง่ายออกไวแน่นอน 100% ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันตอนเซิร์ฟเปิดนะครับผมคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ